ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นลูกหลานเกษตรกรนะเป็นลูกหลานชาวนานะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการสอนการวิจัยทางด้านการเกษตรนะครับรวมทั้งในส่วนของการลงพื้นที่นะครับคลุกคลีกับเกษตรกรนะครับเราก็พบว่าเกษตรกรของประเทศไทยเนี่ยนะครับมี ปัญหาในเรื่องของความยั่งยืนและมั่นคงในอาชีพ ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเนี่ยสูงมาก ราคานะขายสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับค่อนข้างต่ำแล้วก็ไม่มีความแน่นอน ความเสี่ยงของสุขภาพจากการที่ใช้สารเคมีนะจำนวนมากแล้วก็อย่างต่อเนื่องทำให้เขามีปัญหาทางด้านสุขภาพ เราก็เลยมองว่านักวิจัยหรือว่านักวิชาการเนี่ยจะต้องช่วยเหลือเกษตรกรด้วยการสร้างนวัตกรรมที่จะมาช่วยแก้ปัญหาหรือว่าตอบโจทย์เหล่านี้ให้ได้ จึงเป็นที่มาในการคิดค้นนวัตกรรมไตรโคเดอร์มาไฟพัดในครั้งนี้ สำหรับกระบวนการวิจัยนะครับเราเริ่มด้วยการค้นหาเชื้อจุลินทรีย์ปฏิปักษ์หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ตัวที่ดีเนี่ยครับทั่วทั้งประเทศไทยเลยรวมทั้งในส่วนของภาคใต้นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญของเรา เราก็ได้ค้นพบนะครับตัวเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับตัวเชื้อราเมทาไรเซียมตัวเชื้อราบิวเรียซึ่งเป็นตัวที่สามารถควบคุมโรคพืชควบคุมแมลงศัตรูพืชจากนั้นเนี่ยนะครับเรามาคัดเลือกหาตัวที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดและก็พัฒนาต่อยอดจนเชื้อราทั้ง3ตัวของเราเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพในเรื่องของการควบคุมโรคพืชกำจัดแมลงศัตรูพืชเนี่ยครับเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทย จากนั้นเนี่ยครับเราก็ ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเรายังพัฒนานะครับให้มีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมเราเอาชีวภัณฑ์แยกชนิดกันมาใช้นั่นก็คือไตรโคเดอร์มาแยกชนิดเมทาเลเซียมแยกชนิดบิวเรียแยกชนิดนะครับเราเอามารวมกันนะครับให้อยู่ใน ผลิตภัณฑ์อันเดียว ในส่วนของชีวภัณฑ์นะครับของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีหลากหลายรูปแบบเป็นไตรโคเดอร์มาชนิดผงไตรโคเดอร์มาชนิดน้ำชนิดเม็ดชนิด bath bomb นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของบิวเรียซึ่งมี4รูปแบบเหมือนกันเมทาเลเซียมก็มี4รูปแบบเหมือนกันนะครับแต่ที่สุดยอดที่สุดก็คือ เราเอาในส่วนของตัวไตรโคเดอร์มาตัวเมทาเรเซียมตัวบิวเรียนะครับมารวมอยู่ในผลิตภัณฑ์อันเดียวหรือว่าชีวภัณฑ์อันเดียว นอกจากนี้เนี่ยนะครับเรายังเพิ่มศักยภาพของตัวเชื้อราเข้าไปอีก ที่อื่นยังทำไม่ได้ นั่นก็คือเราใส่นะครับตัวธาตุอาหารแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับแล้วก็สารเสริมประสิทธิภาพทำให้ตัวเชื้อราเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงทำให้ต้นพืชมีความแข็งแรง สามารถที่จะต่อสู้กับพวกศัตรูพืชต่างๆเนี่ยนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้น
ผมก็ใช้ เชื้อไตรโคเดอร์มา NST-009 ของทางมหาลัยมาตลอด ตอนแรกๆก็จะใช้แบบทีหน่อย เพราะเราไม่มีเชื้อจุลินทรีย์นี้ในดินเลย จนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ปี 3 ปีน่าจะได้ รู้สึกว่า ปัญหาของโรครากเน่าโคนเน่าลดลง ใช้ตัวนี้เป็นการป้องกันปัญหาโรครากเน่าโคนเน่ามาตลอดสำหรับผมว่าผมประทับใจในตัว ไตรโคเดอร์มา NST-009 ของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ต้นทุนในการป้องกันรักษาประหยัดกว่าเราใช้สารเคมีหรือว่าไม่ใช้ไตรโคเดอร์มาเลย เพราะว่าการรักษาเนี่ยมันจะใช้ต้นทุนเยอะ เยอะกว่าการป้องกัน ป้องกันไปก่อน เราปล่อยเชื้อดีไปก่อนไตรโคเดอร์มาเข้าไปทำงานก่อน เก็บเกี่ยวให้มันไปกินไปต่อสู้กับพวกไฟทอปธอร่าก่อน ที่เหลือเราก็จะทำงานง่ายขึ้น
การตีพิมพ์ในระดับนานาชาติเนี่ยนะครับเราก็มีผลงานตีพิมพ์เนี่ยมากกว่า 30 เรื่องที่รองรับในส่วนของประสิทธิภาพนะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือว่าชีวภัณฑ์ไตรโคเดอร์มาไฟพลัสของเรานะครับในเรื่องของการบริการวิชาการนะครับเราก็ลงนะครับทั้งในส่วนของภาคเกษตรกรนะครับทั่วประเทศไทยมากกว่า 34,000 คนนะครับรวมทั้งในส่วนของภาครัฐนะครับมีหน่วยงานที่มาร่วมมือกับเราเนี่ยมากกว่า 61 องค์กร นะครับในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยนะครับก็มีบริษัทที่มาร่วมมือกับเราเนี่ยนะครับมากกว่า 7 บริษัท นอกจากนี้บริษัทเอกชนเนี่ยยังถ่ายทอดชีวภัณฑ์ของเราไปสู่ต่างประเทศถึง 5 ประเทศในปัจจุบัน เป้าหมายเราอยากจะลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตตัวชีวภัณฑ์ของเราเนี่ยให้ต่ำลงไปอีก เพื่อที่จะเป็นการลดภาระและก็ช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยให้ได้ ใช้ชีวภัณฑ์ที่มีราคาถูก แล้วก็มีประสิทธิภาพหรือว่าคุณภาพสูง ในส่วนของรางวัลนะครับในผลงานวิจัยของเราเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นมากนะครับเพราะว่าเราได้รับรางวัลระดับประเทศถึง 11 รางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานวิจัยชนะเลิศระดับประเทศนะครับที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับจัดประกวดนะครับหรือในส่วนของนวัตกรรมเชิงพาณิชย์นะครับที่อุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับจัดทำการแข่งขัน รวมทั้งในเรื่องของศักยภาพการแข่งขันนะครับ Seven Innovation นะครับซึ่งในกลุ่มของ CPO เนี่ยนะครับจัดแข่งขันนะครับเราก็ได้รางวัลนะครับที่ สะสมนะครับจำนวนมากสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับในส่วนของตัวชีวภัณฑ์หรือข้อมูลในเรื่องของการจัดการศัตรูพืชนะครับสามารถที่จะติดต่อมาที่ศูนย์ผลิตและบริการชีวินทรีย์เกษตรมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เบอร์โทรนะครับ 0923293569 นะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่คอย ตอบคำถามแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะผู้ที่สนใจทุกท่านอยู่ครับ